สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเชือกเงื่อนของทางการลูกเสือนะครับ เชือกเงื่อนของทางการลูกเสือเนี่ยวันนี้ผมเองนะครับนายพิชาญแหยมเจริญได้พูดคุยและยืนอยู่ใกล้ๆกับคุณครูทางด้านการลูกเสือ โดยเฉพาะทางด้านการเชือกเงื่อนโดยเฉพาะนะครับนั่นก็คือครูแขกหรือคุณครูเฉลิมพรจันทรัตน์ทีปะนะครับ วันนี้ท่านได้ยืนอยู่ใกล้ๆผมแล้ว สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทีครับครับ
ครับครูแขกครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียกชื่อครูแขกนะครับครูแขกเนี่ยปกติแล้วครูแขกเป็นข้าราชการเป็นครู
ได้เลยครับได้เลยครับ
หรือเป็นบุคลากรของการลูกเสือมาจากไหนครับ
ครับผม ก็เป็นครูนะครับแต่ก่อนเป็นครูธรรมดาเลยเราก็สอบไปสอบมาไปกับได้เป็นผอเขานะครับ
ครับ
เมื่อเกษียณปีพ.ศ. 2547นะครับเพิ่งเกษียณมานี่ไม่เพิ่งแล้ว10 กว่าปีแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ
ครับแล้วเชือกเงื่อนเนี่ยนะครับมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันมากน้อยเพียงใดครับ
โอ้แน่นอนเลยครับอันนี้มีมากมีมาเลยแต่สมัยโบราณท่านไปดู โบราณเราคนโบราณเราเนี่ย มีมีดเล่มเดียวก็สามารถใช้ชีวิตดำรงชีวิตอยู่ในป่าในเขาได้
ครับ
จนกระทั่งเสียชีวิตตายไปนั่นแหละเขาเก่งมากเลยเพราะว่าเขาใช้พวกธรรมชาติเขาช่วยเช่นเครือต่างๆนี่มัด บ้านมัดไอ้สร้างที่พักกระท่อมกระต๊อบอะไรนี่เขาก็ใช้เครือไม่มีตะปู นะครับก็ใช้สลักใช้เจาะและใช้สลักตีช่วยฝ่ายทำสลักตียึดนะครับแล้วก็ใช้เชือกช่วยนะครับมาแต่โบราณนะครับ
เงื่อนพิรอดนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้างครับครูครับ
อ๋อครับอันนี้ก็ต้องรู้ต้นสายปันไปก่อนว่าชื่อมันจริงๆคืออะไรนะครับ ภาษาอังกฤษมันก็ reef knot หรือ square knot นะครับ
ครับ
แล้วก็มันเอาประโยชน์เลยเนาะประโยชน์วิธีการผูกทีหลังนะเอาประโยชน์ของมันก็หนึ่งเป็นการต่อปมต่อเชือกที่มีปมเล็กที่สุด นะครับปมเล็กสุดท่านลองคิดดูอันไหนที่ต่อปมเล็กกว่าพิรอดมีไหมไม่มีนะครับเล็กที่สุดเลยคือตัวนี้ และผูกได้แน่น ถ้าเชือกเปียกน้ำแก้ไม่ได้ได้แก้ไปออกนะครับแน่นมาก มันเป็นเชือกที่พิเศษกับเขา มันแน่นมาก แล้วก็เป็นเงื่อนที่ใช้ในการผูกต่อของขวัญเวลามัดของขวัญมันอะไรเสร็จแล้วก็เอามาต่อตรงนี้การทำโบการทำพิรอดโบต่างๆมี7แบบพิรอดโบนะครับ
อืมครับ
แต่เราจะไม่พูดเขาเราจะไม่พูดถึง มันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ผูกสายรองเท้าแต่ท่านผูกถูกเนี่ย เงื่อนจะขวางพิรอดโบมันจะขวางรองเท้านะครับนี่ของท่านนี่ก็ถูกเนี่ย นะครับของผมเนี่ยยิ่งจะถูกหนักกันไปเลยนี่ขวางมันขวางรองเท้าอยู่นะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ต่อเชือกปมเล็กที่สุดนะครับผูกของขวัญผูกอะไรใช่มันแล้วทำโบอะไรต่างๆนี่ครับนี่คือประโยชน์ของเขานะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับที่ใหญ่ๆนะประโยชน์ใหญ่ๆ
ครับไม่ช้าทีดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ
ครับครับ
เงื่อนพิรอด Reef Knot or Square Knot เงื่อนพิรอด เป็นการต่อเชือกที่มีขนาดเท่ากันสองเส้นเพื่อให้ยาวพร้อมใช้งาน เริ่มโดย นำปลายเชือกของแต่ละเส้นมาพัน หนึ่งรอบ หลังจากนั้นนำปลายเชือกเส้นเดียวกันไปวางแนบ กับตัวหลัก ปลายเชือกเส้นที่เหลือสอดให้คู่ขนานกับเส้นของตนเอง จะได้เชือกที่ต่อกันและมีปมขนาดเล็ก โดยหางเชือกจะไปคนละทาง
ครับในวิธีการทำการผูกเชือกนะครับโดยเฉพาะเงื่อนพิรอดก็เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยนะครับเป็นไงบ้างครับพวกเราคงจะทำได้นะครับ ครูแขกครับ
ครับ
สำหรับเงื่อนพิรอดมีประโยชน์เช่นไรครับ
ครับประโยชน์ของมันก็คือใช้ในการต่อเชือกขนาดเดียวกันนะครับจำให้ดีเลยขนาดเดียวกัน ผูกต่อผ้าในนี้หมายถึงก็เกิดอุบัติเหตุเกิดไฟไหม้เป็นโรงแรมต่างๆแล้วผ้าพื้นก็มาผูกต่อกันนะครับ
ครับ
ถ้าผูกต่อกันไปให้ยาวแล้วก็โยงตัวลงมา และในการปฐมพยาบาลของทั่วๆไปของเรานี่ การผูกผ้าสามเหลี่ยมจะลงท้ายด้วยเงิน ตัวนี้แหละครับเงินที่รอดนี่นะครับ แล้วมีอีกหลายอย่างเช่นผูกเชือกผูกรองเท้านะครับ หีบห่อต่างๆนะครับหีบห่อของต่างๆของขวัญอะไรเนี่ยใช้พิรอดนี่เองนะครับผูก นอกจากนี้ใช้ทำเป็นเงื่อนเป็นอะไรได้อีกหลายอย่างทำเป็นเงื่อนที่ผูกที่สวยงามนะครับ มันมีอีกเดี๋ยวจะผูกให้ดูวิธีการอะไรต่อไปก็จะผูกให้ดูอีกครับ
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเงื่อนพิรอดเดี๋ยวเงื่อนต่อไปจะเป็นเช่นไรและจะเป็นเงื่อนอะไรต่อไปนะครับพบกับช่วงต่อไปครับ